Daily News Sport Podcast เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง คุณผู้ชมครับ หลายครั้งนะครับเรามักจะเคยได้ยินวลีที่ว่าการเมืองกับกีฬาเนี่ยต้องแยกออกจากกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงครับเรามักจะพบว่ามันไม่เคยถูกแยกออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดจริงๆสักทีนะครับ แล้วก็หลายครั้งครับมันยังเลยเถิดไปถึงเรื่องของการเมืองระดับโลกด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นการชกมวยของคู่มวยคู่หนึ่งครับซึ่งถูกมองว่าเป็น เรียกว่ามีความสำคัญนะครับไม่เพียงเป็นการฟาดฟันกันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งแชมป์โลกเท่านั้นนะครับ หากแต่ว่ามันยังเป็นเหมือนสงครามตัวแทนของสองชาติมหาอำนาจของโลกในยุค ปี 1930 ด้วยนะครับ ซึ่ง ในช่วงยุคของปี 1930 เนี่ยก็อย่างที่หลายท่านอาจจะทราบนะครับว่าเป็นช่วงที่ไฟของสงครามโลกครั้งที่2นี่กำลังเริ่มปะทุขึ้นนะครับ ใช่แล้วครับเรากำลังจะพูดถึง การชกกันของ2ยอดนักชกรุ่นเฮฟวีเวท คนหนึ่งเป็น นักชกขวัญใจชาวอเมริกันทั้งปวงนะครับ ขณะที่อีกคนหนึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท แล้วก็เป็นนักชกที่ถูกพรรคนาซีเยอรมันเนี่ย ภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ใช้เป็นเครื่องมือในการประกาศศักดาของตัวเองต่อชาวโลก และนี่คือการชกกันระหว่างเดอะบราวน์บอมเบอร์โจหลุยส์ตำนานแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทชาวอเมริกันกับมักซ์ ชเมลลิงครับยอดมวยรุ่นยักษ์ชาวเยอรมนีนะครับซึ่งทั้งคู่ชกกันด้วยกัน2ไฟต์นะครับในปี 1936 และปี 1938 ก่อนจะพูดถึงเรื่องของการตะบันหน้ากันบนสังเวียนของคู่นี้นะครับก็คงอาจจะต้องย้อนปูมหลังกันสักนิดหนึ่ง เพื่อให้ได้ทราบนะครับถึงบริบทและก็สิ่งแวดล้อมที่จะทำให้ไฟต์ ระหว่าง2คนนี้กลายเป็นไฟต์ในตำนาน แล้วก็เป็นไฟต์ที่มีความสำคัญอย่างที่เราบอกไปข้างต้นนะครับ ย้อนกลับไปที่โจหลุยส์ครับ ชื่อจริงของโจหลุยส์คือโจหลุยส์แบโร่นะครับเกิดในครอบครัวคนงานไร่ฝ้ายในอลาบามา ก่อนที่พ่อแม่จะแยกทางกันครับส่วนตัวของโจนั้น ตามแม่มาอยู่กับครอบครัวใหม่นะครับที่เมืองดีทรอยต์มิชิแกน แล้วก็พี่ชายของเขาเนี่ยได้ทำงานในโรงงานผลิตรถยนต์ของฟอร์ดเพราะฉะนั้นครอบครัวฐานะทางครอบครัวของโจหลุยส์เนี่ยไม่ได้ถึงกับแร้นแค้นยากจนนะครับว่ากันอย่างนั้น ในวัยเด็กครับโจหลุยส์แบโร่นั้นชื่นชอบการชกมวยมาโดยตลอดนะครับแม้ว่า ในช่วงหนึ่งเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยพยายามจะให้เขาไปเรียนไวโอลินนะครับแต่ว่าโจหลุยส์เนี่ยก็ยังมีนวมคู่หนึ่งครับซ่อนไว้ในกระเป๋าไวโอลินของเขานะครับ แล้วก็ เขาเริ่มเส้นทางการชกมวยด้วยการเป็น นักมวยสากลสมัครเล่นแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดีกรีของโจหลุยส์แบโร่นั้นเรียกว่า ถึงขั้นได้แชมป์นวมทองนะครับศึก Golden Glove นี่เป็นการชกมวย สมัครเล่นรายการที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ แต่ว่าเกร็ดอย่างหนึ่งนะครับของโจหลุยส์ก็คือในวันที่เขาสมัคร ชก ในรายการ Golden Glove ของอเมริกาเนี่ยนะครับปรากฏว่าในใบสมัครเนี่ยครับมีช่องให้เขียนชื่อนะครับปรากฏว่าโจหลุยส์เนี่ยเขียนชื่อตัวเอง เรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่าตัวเท่าหม้อแกงนะครับเลยเขียนได้แค่โจกับหลุยส์ครับซึ่งเป็นชื่อจริงกับชื่อกลางนะครับส่วนนามสกุลที่แบโร่เนี่ยเขียนไม่พอครับ แล้วโจหลุยส์ก็เลยใช้ชื่อโจหลุยส์บนสังเวียนในการชกมวยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ อย่างไรก็ตามครับฝีไม้ลายมือรวมถึงพลังกำปั้นหนักหน่วงของโจหลุยส์นะครับใน วัยยังไม่เต็ม 20 ปีดีนะครับก็ไปเข้าตาของจอห์นร็อกสโบโรนะครับนี่เป็นนักพนันนะครับนักเดิมพันในเมืองดีทรอยต์แล้วก็เป็นนายทุนนะครับ จอห์นร็อกสโบโรครับก็ ดึงโจหลุยส์มาเป็นนักชกในสังกัดแล้วก็ปั้น ให้ เรียกว่ามีเป้าหมายอยู่ที่การเป็นแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทนะครับซึ่ง เอาจริงๆในยุคนั้นนะครับเรื่องของการเหยียดผิวในสหรัฐอเมริกายังคงรุนแรงนะครับ ในสังเวียนมวยสากลอาชีพรุ่นโดยเฉพาะรุ่นเฮฟวีเวทนะครับอย่าว่าแต่ มีแชมป์โลกเลยครับคือแชมป์โลกคนล่าสุดก่อนโจหลุยส์ต้องย้อนไปในยุคของแจ็คจอห์นสัน ก่อนยุคของหลุยส์ร่วมๆ2ทศวรรษนะครับ แล้วก็อย่าว่าแต่มีแชมป์โลกผิวสีเลยครับโอกาสที่จะได้นักชกผิวสีจะได้ขึ้นชิงแชมป์โลกในสหรัฐอเมริกานั้น ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับก็นับตั้งแต่แจ็คจอห์นสันเนี่ยมาเนี่ยยังไม่มีนักชกผิวสีที่ได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทมาร่วม2ทศวรรษแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับ พลังกำปั้น อันหนักหน่วงนะครับแล้วก็สไตล์การชกที่บูดุดันครับ เรียกว่าโดนตรงไหนเน่าตรงนั้นนะครับของโจหลุยส์นี่ก็ ทำให้ อุปสรรคเรื่องของสีผิวของเขานะครับถูกมองข้ามโดยแฟนมวยส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาบวกกับมันสมองอันเรียกว่าเฉียบแหลมของจอห์นร็อกสโบโรนะครับที่ มีการเรียกว่าติวเข้มเป็นพิเศษนะครับให้กับโจหลุยส์นะครับว่า ต้องทำปฏิกิริยาต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะเรียกว่าไม่ขัดใจแฟนมวยส่วนใหญ่ซึ่งเป็นผิวขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาชนะเนี่ยห้ามไปยืนค้ำผู้ต่อสู้ที่เป็นผิวขาวแล้วมองอะไรไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งห้ามถ่ายรูปร่วมเฟรมกับสุภาพสตรีผิวขาว อะไรทำนองนี้นะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่จอห์นร็อกสโบโรวางเอาไว้นะครับให้โจหลุยส์เนี่ยก้าวข้ามกำแพงของเรื่องสีผิว ไปสู่บัลลังก์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนะครับซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จซะด้วยนะครับ ข้ามไปที่ฝั่งของมักซ์ ชเมลลิงกันบ้างครับอย่างที่เรียนกันไปครับว่านี่คืออดีตแชมป์โลกนะครับ ในรุ่นเฮฟวีเวทมักซ์ ชเมลลิงเนี่ย ก่อนที่จะขึ้นชกกับหลุยส์ไฟต์แรกในปี 1936 เนี่ยเขามีฐานะเป็นอดีตแชมป์โลกนะครับ โดยได้แชมป์โลกด้วยการเอาชนะฟาวแจ็คชาร์กี้คู่ชกชาวอเมริกัน จากการถูกต่อยต่ำกว่าเข็มขัดนะครับในปี 1930 และจนถึงทุกวันนี้ครับ มักซ์ ชเมลลิงยังเป็นนักชกคนเดียวนะครับที่ ชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทได้จากการชนะฟาวนะครับปัจจุบันตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันยังไม่มีอีกเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับชเมลลิงเนี่ยครองแชมป์โลกอยู่ได้แค่2ปีนะครับก็เสียคืนกลับไปให้กับแจ็คชาร์กี้คู่ปรับเก่าครับ หลังจากนั้นชีวิตบนสังเวียนของชเมลลิงเองก็ออกแนว ลุ่มๆดอนๆครับไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่ว่าในปี 1932 นะครับหลังจากพรรคนาซีซึ่งนำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก้าวขึ้นครองอำนาจในเยอรมนีนะครับชเมลลิงซึ่ง อาชีพชกมวยของเขาเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับจึง ถูกพรรคนาซี ใช้เรียกว่าถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือครับที่จะ ประกาศศักดาหรือประกาศความยิ่งใหญ่ของพรรคนาซี ใน ประเทศอื่นๆของโลกนะครับโดยเฉพาะ ในอเมริกาซึ่งถือว่าเป็น ขั้วตรงข้ามกันแล้วกันนะครับในเวทีการเมืองโลกนั่นเองนะครับ ในวันเวลาที่เขาขึ้นชกกับโจหลุยส์ไฟต์แรกซึ่งก็คือ 19 มิถุนายน ปี 1936 เนี่ย มักซ์ ชเมลลิงถูกมองว่าเลยจุดสูงสุดของชีวิตการเป็นนักมวยไปแล้วครับแล้วก็วัยเนี่ย31 ปีแล้วเพราะฉะนั้น ในการหลังจากการประกบคู่กันเนี่ยหลายฝ่ายก็มองครับว่าชเมลลิงน่าจะเป็นได้เพียงแค่บันไดให้กับหลุยส์ในการก้าวไปสู่บัลลังก์โลกเท่านั้นเองนะครับ 19 มิถุนายน ปี 1936 ครับที่แยงกี้สเตเดียมในมหานครนิวยอร์กนะครับ โจหลุยส์ซึ่งกำลังสดยกกล่องแล้วก็มาแรงสุดๆนะครับในวัย 22 ปี ก้าวขึ้นสังเวียนครับเพื่อชกกับมักซ์ ชเมลลิงด้วยความมั่นใจสุดขีดนะครับ ก็ประมาณว่าไม่กี่ยกก็คงเสร็จงานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กระแสข่าวตอนนั้นครับบอกว่าโจหลุยส์เนี่ย เพิ่งหัดเล่นกอล์ฟใหม่ๆครับแล้วก็กำลังติดกอล์ฟงอมแงมทีเดียวนะครับว่ากันว่าหลุยส์เนี่ยใช้เวลา ในสนามกอล์ฟกับในยิมซ้อมมวยเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ ดังนั้นครับก็อย่างที่บอกครับว่าเกจิ ส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่าชัยชนะจะตกเป็นของเขาได้อย่างไม่ยากนักนะครับแล้วก็หลุยส์เนี่ยถูกวางตัวให้เป็นต่อในมุมพนันถึง 10-1 เลยทีเดียวนะครับในไฟต์แรก อย่างไรก็ตามครับพอถึงเวลาจริงๆนะครับเชเมลิงซึ่งก่อนชกเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากนั่งเรือจากเยอรมันมาถึงอเมริกาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์สื่อว่าเขาดูฟิล์มการชกของโจหลุยส์ไฟต์ก่อนหน้านั้นเนี่ยดูจนละเอียดนะครับเห็นจุดอ่อนของโจหลุยส์แล้ว แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเขาไม่บอกนะครับว่ามันคืออะไรแต่พอถึง เวลาที่ขึ้นชกกันบนเวทีจริงๆเนี่ย จุดอ่อนที่ว่านั้นนะครับก็คือเชเมลิงเนี่ยมองเห็นว่าหลุยส์เนี่ย เวลาออกมาแย็บซ้ายนะครับพอแย็บซ้ายปั๊บเนี่ย สิ่งที่ ควรปฏิบัติก็คือดึงหมัดซ้ายกลับมาแล้วก็มาตั้งการ์ดเหมือนเดิมแต่ว่าโจหลุยส์เนี่ยมักจะชักมือกลับมาแล้วก็ แนบไว้ข้างลำตัวนะครับคือไม่ได้ยกมาป้องกันคางไม่ได้ยกมาป้องกันใบหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดอ่อนให้ชเมลลิงใช้หมัดขวาเล่นงานหลุยส์ซึ่ง พอถึงเวลาจริงๆก็ได้ผลนะครับแผนที่ชเมลลิงเตรียมมาถึงยก4ครับ หมัดขวาที่ชเมลลิงเตรียมมาเนี่ยก็ซัดเอาโจหลุยส์ลงไปนั่งให้กรรมการนับ ซึ่งทำเอาแฟนมวยกว่า 60,000 คนในยังกี้สเตเดียมเนี่ยตกตะลึงพรึงเพริดนะครับ แม้ว่าจะลุกขึ้นมาได้ครับแต่สถานการณ์หลังจากนั้นของโจหลุยส์ไม่ฟื้นนะครับเขาโดนพายุหมัดของชเมลลิงต้อนจนโซซัดโซเซไปมา จนกระทั่งถึง ยก 11 ครับชเมลลิงได้จังหวะยิงหมัดขวาเข้ากรามหลุยส์จนออกอาการเป๋นะครับก่อนจะตามไปซ้ำอีกชุดใหญ่แล้วก็ ปิดบัญชีด้วยขวาหมัดสุดท้ายครับเรียกว่าเต็มกรามครับส่งร่างของ ยอดมวยยักษ์ดาวรุ่งขวัญใจชาวอเมริกันลงไปนั่งสะบัดศีรษะด้วยความมึนงงนะครับก่อนที่กรรมการจะนับจนครบ10ส่งผลให้ชเมลลิงเอาชนะน็อกไปในยก 11 ชนิดพลิกล็อกไฟไหม้สำเพ็งเลยนะครับ ท่ามกลางความตกตะลึงของแฟนมวยอเมริกันโดยเฉพาะแฟนมวยผิวดำนะครับที่โจหลุยส์เนี่ยเป็นเสมือนฮีโร่ของพวกเขานะครับ หลายคนนี่ถึงกับหลั่งน้ำตาถนนหนทางทั้งประเทศวันนั้นนะครับ เงียบกริบ โอ้โหเรียกว่าบรรยากาศนี่มันเศร้าสร้อยไปหมดนะครับเพราะว่าฮีโร่ของพวกเขาเนี่ย แพ้นะครับ ด้านชเมลลิงนะครับหลังจากเอาชนะหลุยส์ได้นี่เขาก็กลับไปที่เยอรมนีบ้านเกิด เรียกว่าตอนนี้กลายสถานะเป็นสมบัติของชาติไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายคนเรียกแฟนมวยชาวเยอรมันเนี่ยมาต้อนรับ แล้วก็มีขบวนแห่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ขึ้นเรียกว่าสถานะของแม็กซ์ชเมลลิงในเยอรมนีตอนนั้นเนี่ยเป็นระดับเซเลบริตี้ไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนี่เขาได้แต่งงานกับนักแสดงสาวสวยด้วยนะครับเรียกว่าเป็นนักแสดงมีระดับในเยอรมนีแต่ว่าเป็น สุภาพสตรีเนี่ยเป็นชาวเช็กนะครับแต่ว่าก็มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ ขณะเดียวกันพรรคนาซีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ยิ่งใช้เชเมลลิงเป็นเครื่องมือในการประกาศความยิ่งใหญ่ของตัวเองยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ หลังจากนั้นครับเชเมลลิงพยายามติดต่อเจรจาเพื่อขอขึ้นชิงแชมป์โลกกับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกในเวลานั้นนะครับก็คือเจมส์เจแบรดด็อก ซึ่ง หลายท่านอาจจะเคยดูภาพยนตร์นะครับก็มีฉายาซินเดอเรลล่าแมนนั่นนะครับภาพยนตร์เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นแบรดด็อกเป็นแชมป์โลกนะครับแต่ว่าการเจรจาระหว่างเชเมลลิงกับแบรดด็อกเนี่ย ไม่สำเร็จนะครับไม่ลุล่วงเพราะว่าเจ้าของแชมป์โลกไม่ต้องการป้องกันแชมป์กับเชเมลลิงนะครับ เหตุผลก็คือเขากลัวว่าถ้าสมมติเชเมลลิงได้แชมป์ไปเนี่ยนะครับ พรรคนาซีเยอรมันจะไม่ยอมให้ชเมลิงกลับมาป้องกันแชมป์ที่อเมริกาครับเรียกว่าอาจจะไม่ได้เข็มขัดเส้นนี้กลับมาอีกเลยนะครับวงการมวยอเมริกันนะครับเพราะฉะนั้นแบรดด็อกก็เลยไม่ยอมป้องกันแชมป์กับชเมลิงนะครับ แล้วก็เป็นขณะเดียวกันนั่นเองครับโจหลุยส์ซึ่งไปทำฟอร์มมาอีก 2-3 ไฟต์นะครับก็ได้โอกาส ขอท้าชิงแชมป์โลกจากเจมส์เจแบรดด็อกทันทีนะครับแล้วก็ทั้งคู่ตกลงชกกันครับ แล้วก็หลุยส์เนี่ยขึ้นชิงกับแบรดด็อกในปี 1937 แล้วก็เป็นโจหลุยส์ครับที่เอาชนะน็อกไปในยกที่ 8 นะครับคว้าแชมป์โลกมาครองได้ตามฝันสำเร็จแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยโจหลุยส์พูดเสมอครับ เขารู้สึกว่าเขายังไม่ใช่แชมป์โลกตัวจริงนะครับจนกว่าที่จะได้ล้างตากับแม็กซ์ชเมลิงให้หายคาใจนะครับ 22 มิถุนายน ปี 1938 ครับ 2 ปีกับอีก 3 วัน จากไฟแรกที่ชกกันนะครับโจหลุยส์ครับได้โอกาสขึ้นสังเวียนล้างตากับมักซ์ชเมลิงครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของโจหลุยส์นะครับ สังเวียนก็ที่เดิมครับแยงกี้สเตเดียมแต่คราวนี้เนี่ย แฟนมวยยัดทนานเข้ามาเกือบ 80,000 คนนะครับเรียกว่าเต็มทุกพื้นที่ครับแน่นเอียดไปหมด นะครับแล้วก็ชั่วโมงนั้นเนี่ย The Brown Bomber นะครับหรือว่าโจหลุยส์เนี่ยเรียกว่ามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจแฟนมวยอเมริกัน ยิ่งกว่าไฟแรกตอนที่เจอกับชเมลิงด้วยซ้ำนะครับ ว่ากันว่านะครับระยะทางการเดินออกมาจากห้องพักไปถึงเวทีเนี่ยประมาณราวๆสัก150 เมตรเนี่ย ถึงเขาว่ากันว่าตรงนั้นเนี่ยชเมลิงนี่ต้องเจอสารพัดนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้บุหรี่เป็นทิชชู่เป็นแก้วน้ำนะครับระดมขว้างมาที่เขานะครับเรียกว่าเป็นการ ข่มขวัญกันเลยครับก่อนที่จะก้าวขึ้นสังเวียน แล้วทันทีที่ระฆังยกแรกดังขึ้นนะครับโจหลุยส์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยข่าวบอกว่าเลิกเล่นกอล์ฟชั่วคราวครับซ้อมอย่างเดียวครับเพื่อที่จะล้างแค้นชเมลิงให้ได้นะครับก็พกไฟแค้นที่สุมมาแน่นอกครับ พุ่งออกไป จากมุมเนี่ยอะไรอย่างกับธนูที่หลุดออกจากแหล่งเลยนะครับแล้วก็สาวหมัดใส่ชเมลิงชนิดไม่ให้ยอดมวยจากเมืองเบียร์ตั้งตัวครับ มีจังหวะหนึ่งครับเขาไล่มักซ์ชเมลิงไปติดเชือกนะครับแล้วก็ ยิงหมัดขวา ทำให้ชเมลิงนี่ออกอาการแล้วก็อัดขวาเข้าที่สีข้างอีกหมัดหนึ่งนะครับ มีคุณผู้ชมหรือว่าสื่อที่นั่งอยู่ริมสังเวียนวันนั้นเนี่ยนะครับเคยมีบันทึกเอาไว้นะครับว่า หมัดขวาเข้าที่สีข้างหมัดนั้นเนี่ยทำเอาชเมลิงนี่ร้องกรีดด้วยความเจ็บปวดคือร้องเสียงโอ้โหสนั่นหวั่นไหวครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้โหเสียงร้องนั้นนี่เหมือน เหมือนจะพูดว่าอะไรดีครับก็เหมือนโดนเชือดนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับหลุยส์ก็อัดขวาเข้าเต็มกรามนะครับส่งชเมลิงร่วงลงไป แม้ว่าจะลุกขึ้นมาได้ครับแต่ว่าสภาพของมักซ์ชเมลิงตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่เหลือเลยครับแล้วขวามาสุดท้ายก็เต็มกรามครับหลุยส์อัด ส่งชเมลิงลงไปนั่ง กองกับพื้นเวทีกรรมการก็ยุติการชกนะครับ ทำให้ โจหลุยส์ครับล้างแค้นแบบทบต้นทบดอกครับด้วยการเอาชนะน็อกชนะ TKO นะครับแม็กซ์ชเมลิงไปแค่ยกแรกเท่านั้นเอง หลังจากไฟประวัติศาสตร์ไฟนั้นครับ โจหลุยส์ก็เดินหน้าสร้างความยิ่งใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายเขาป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้ถึง 25 ไฟนะครับยังคงเป็นสถิติการป้องกันแชมป์โลก จำนวนครั้งได้ที่สูงสุดจนถึงทุกวันนี้ของรุ่นเฮฟวีเวทนะครับ อย่างไรก็ตามครับชีวิตหลังแขวนนวมของโจหลุยส์ก็ค่อนข้างเจอปัญหารุมเร้านะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน อันเนื่องมาจากเรื่องของการโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังหลักแสนดอลลาร์นะครับหลายแสนดอลลาร์ นะครับทำให้ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่โจหลุยส์ต้องกลับมาขึ้นสังเวียนในวัย 30 กว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายไฟสุดท้ายในชีวิตเขาแพ้น็อกร็อกกี้มาเซโนอย่างหมดรูป แล้วก็แขวนนวมไปอย่างเด็ดขาดในวัย 37 ปีนะครับ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากแขวนนวมอย่างเด็ดขาดไปแล้วเนี่ยปัญหาการเงินก็ยังคงรุมเร้าครับโจหลุยส์ครั้งหนึ่งนี่ถึงขั้นเคยต้องไปขึ้นเวทีมวยปล้ำนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะทราบดีครับว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงนะครับ ก็เรียกว่าต้องทำทุกอย่างครับเพื่อนำเงินมาจุนเจือใช้หนี้และก็จุนเจือครอบครัว แม้จะถูกวิจารณ์ว่าไม่สมศักดิ์ศรีอดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวทผู้ยิ่งใหญ่เลยก็ตามนะครับ โจหลุยส์นั้นเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายนะครับในวัย 67 ปีนะครับเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1981 ที่โรงพยาบาลในนครลาสเวกัส รัฐเนวาดานะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยโจหลุยส์เพิ่งไปปรากฏตัวใน การชกชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทระหว่างลารีโฮมส์กับเทรเวอร์เบอร์บิกนะครับ แต่ว่ากลับมาถึงบ้านก็มีอาการหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตในคืนนั้นนะครับก็เป็นการจบตำนาน The Brown Bomber ลงท่ามกลางความโศกเศร้าของแฟนมวยทั้งโลกนะครับ ส่วนชเมลิงนะครับหลังจากแพ้โจหลุยส์ในไฟท์แก้มือเนี่ยปฏิกิริยา จากแฟนมวยชาวเยอรมันที่มีต่อเขาเนี่ย เปลี่ยนจากเมื่อครั้งที่เขาชนะหลุยส์ในไฟท์แรกแบบหน้ามือไปหลังมือครับ ขณะที่พรรคนาซีนี่ก็เลิกสนใจเขาไปเลยครับ แม้กระทั่งถึงขั้นเกณฑ์แม็กซ์ชเมลิงเนี่ยไปเป็น ทหารพลร่มนะครับเรียกว่าต้องไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยนะครับเรียกว่าจบสถานะเซเลบริตี้เนี่ยไม่เหลือเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับหลังจบสงครามโลกนะครับ พรรคนาซีเยอรมันหมดอำนาจ เยอรมันเริ่มก่อร่างสร้างประเทศใหม่แล้วก็เช่นเดียวกับแม็กซ์ ชเมลลิงนะครับเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อร่างสร้างตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แม็กซ์ ชเมลลิงเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อปี 2005 ที่ผ่านมาครับด้วยวัย 99 ปีนะครับ อย่างไรก็ตามครับหลังจากห้ำหั่นกันท่ามกลางความตึงเครียด มา2ไฟนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดโจหลุยส์กับแม็กซ์ ชเมลลิงนั้นก็เป็นเพื่อนรักกันนะครับ บ่อยครั้งครับที่ชเมลลิงมักจะให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับโจหลุยส์ แม้กระทั่ง ในวันที่โจหลุยส์เสียชีวิตครับเงินค่าจัดงานศพส่วนหนึ่งชเมลลิงก็ควักกระเป๋าช่วยนะครับ นี่แหละครับแม้จะเคยตะบันหน้ากันมาครับแม้จะเคยอยู่คนละฟากฝั่ง ของสองชาติมหาอำนาจที่เป็นคู่แข่งกันนะครับแต่สุดท้ายมิตรภาพก็ผูกพันให้ทั้งโจหลุยส์และแม็กซ์ ชเมลลิงเป็นเพื่อนกันจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตครับ